รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเพื่อนชาวอาร์เซนอลครับกลับมาพบกับผมในรายการที่มีชื่อว่า Arsenal Hot Issue นะครับนำเสนอเรื่องราวประเด็นร้อนๆของ Arsenal ทุกๆวันที่นี่กับ Arsenal Holic ครับขอบคุณกับช่วงนี้กับเบรกนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผมกับ Super Club แปดแปดแปด ครับเว็บที่เปิดยาวนานกว่า สิบ ปี มั่นใจและก็การันตีได้กับ Super Club แปดแปดแปด นั่นเองนะครับผมประเด็นวันนี้ครับผมจะนำเสนอเรื่องราวหลังเกมที่ Arsenal เสมอเชลซีใน เก้าสิบ นาทีนะครับหนึ่งประตูหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะได้กับการดวลจุดโทษกับ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเก้าสิบ นาทีแรกของเราเราได้เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายและนี่คือเรื่องราวของการนำเสนอในวันนี้ครับผมกับ ห้า สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้หลังเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับไปดูเรื่องของ สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนครับเริ่มกันจากที่ฝั่งของอาร์เซนอลต้องบอกตามตรงกันเลยว่านะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแรมซี่นะฮะแล้วก็รวมถึงกับเออร์ซิลมีอาการบาดเจ็บก็เลยไม่ลงสู่สนามครับอาร์เซนอลเลยจะมีนักเตะที่ผสมผสานกันระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองโดยที่ส่งให้ลากาซาสครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็เวลเบกกับอีโวบี้คอยประสานในเรื่องของเกมรุกกันอีกด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของเชลซีครับรอบนี้พวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า full team กันเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ในความ full team ของพวกเขานั้นก็ยังขาดสิ่งหนึ่งสิ่ง ขาดอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของการประสานการการประสานงานในเรื่องของเกมรุกกันด้วยครับนั่นทำให้เกมรุกของเชลซีนั้นไม่มีประสิทธิภาพครับเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอก็คือเรื่องของการที่เชลซีขาดเอดองอาซากันด้วยนะครับอย่างที่ทราบว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีสามารถจะบินสูงได้เพราะการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเอดองอาซานะครับผมสิ่งนี้เนี่ยทำให้เชลซีเนี่ยนะครับสามารถที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับเพราะว่าเขาเป็น playmaker โดยตรงเลยนะครับไม่ใช่ปีกแล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวกลางหรือว่าตัวรุกเต็มๆแต่เขามีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการในเรื่องของการเล่นมากมายกันเลยด้วยนะครับสังเกตอย่างยิ่งว่าในเกมนี้เนี่ยนะครับเชลซีเนี่ยแทบจะส่งบอลไปไม่ค่อยที่จะไหลลื่นกันมากนักนะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะอย่างเปโดโรดริเกสคอยทำทางหรือว่าประสานงานในเรื่องของแดนหน้านะครับผมแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยที่คอยวิ่งประกบกันอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขายังขาดไปครับก็คือความคล่องในเรื่องของแดนหน้านะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากครับเพราะว่าการที่เชลซีจะพาบอลไปถึงตรงนั้นได้แล้วเนี่ยนะครับมันทำให้เกมรุกของพวกเขาไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรครับเมื่อเปโดรเองก็เล่นเป็นตำแหน่งของปีกนะครับผมส่วนทางด้านอย่างวิลเลียนเองก็ไปแนวปีกซะมากกว่าและเมื่อมองเห็นผู้เล่นคนอื่นของพวกเขาแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกันครับก็ไม่ได้เป็นตัวที่มีเกมรุกซะมากนักนะครับก็เลยทำให้เชลซีเองนะครับผมก็เลยไปได้ ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมรุกที่เกิดขึ้นของเชลซีครับเมื่อไม่มีเอดองแอซามาเชลซีก็รู้สึกว่าจะ ไปไม่เป็นกับโอกาสต่างๆที่เข้ามาอยู่นั่นเองนะครับสองคือสิ่งที่สองคือที่อาร์เซนอลได้เรียนรู้คือว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ไม่มีทั้งเมซุตเออร์ซิลไม่มีทั้งนักเตะอย่างอเล็กซิสซานเชสแต่ปรากฏว่าเทพแดนสามารถที่จะเล่นเข้าฝักเข้าฟอร์มกันเหลือเกินนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าการที่แดนนี่เวลเบกนะครับเล่นได้ทั้งการเป็นกึ่งหน้ากึ่งศูนย์หน้าแล้วก็กึ่ง ตัวรุกบางครั้งเขายังขยับไปเล่นกับการเป็นปีกด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเล่นไปเล่นมาแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์ลากาเซสเนี่ยนะฮะ ได้ลงไปล้วงบอลลึกนะฮะทางด้านของดานิเอลเบกก็ดันตัวเองขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าแทนแล้วก็ไปเช็คไลน์กับตำแหน่งล้ำหน้าของทางด้านของกองหลังเชลซีได้อย่างดีเลยนะครับแล้วเขาเองยังประสานงานกันกับอเล็กซ์ออกเลตเชมเบเลนกับเกมรุกได้ดีพอสมควรกันเลยครับเพราะว่า ยังรักษาพื้นที่ว่างเพื่อให้ออกเลตในการที่จะเติมเต็มกับเกมของอาร์เซนอลอีกด้วยนะครับเขาเป็นนักเตะในแนวรุกคนเดียวครับที่ไม่มีการถอดออกก่อนที่เจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีทั้งเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของลูกโหม่งเรื่องของความเร็วที่กดดันกองหลังของเชลซีได้อย่างพอเหมาะพอควรกันอีกด้วยนั่นเองนะครับผมอีกข้อหนึ่งครับข้อที่สามเป็นเรื่องราวของเชลซีเองเมื่อเชลซีนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีนักเตะในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับครับแน่นอนว่าวันนี้เชสฟาเบกัสถูกส่งมาคู่กันกับเอ็นโกโลกองเต้ครับเชสไม่ใช่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ว่าเป็นตัวกลางแล้วก็ตัวที่คอยปั้นเกมครับแต่เมื่อมองเห็นมิดฟิลด์คู่กลางของอาร์เซนอลซึ่งประกอบไปด้วยกันกับกรานิตชาก้าและรวมไปถึงกับเอ็นเอนี่ซึ่งวันนี้เอ็นเอนี่นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับการประสานทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกได้ดีทำให้ฟานเชสฟาเบกัสครับไม่มีพื้นที่ในการที่จะปั้นปั้นบอลแล้วก็ปั้นเกมให้กับคู่ศูนย์หน้าได้อย่างมากนะครับก็เลยทำให้มีการกลับไปถกเถียงกันอีกรอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีอาจจะต้องไปใช้นักเตะมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนหรือเปล่าซึ่งในทีมตอนนี้มีกองเต้แล้วก็นักเตะที่มาใหม่อย่างบาบากาโยโกนะครับผมแต่เขาปล่อยทั้งมาติชให้ไปกับแมนยูแล้วก็รวมไปถึงกับนาธานโชโลบาให้กับวัตฟอร์ดซึ่งหลายๆคนก็ออกมาโจมตีอย่างมากเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว นาธานโชโลบากับบากาโยโกเนี่ยน่าจะแทนตำแหน่งได้กันอย่างดีแล้วนะแล้วถ้าเชลซีต้องการที่จะบินสูงมากกว่านี้พวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องหามิดฟิลด์ตัวรับดีๆมายืนมาเป็นคนที่สามเพื่อที่ให้มีการป้องกันในเรื่องของแนวรับของพวกเขานั่นเองด้วยนะครับผมข้อสี่ครับเป็นเรื่องราวของอาร์เซนอลครับแล้วก็เป็นบทพิสูจน์ได้อย่างดีอย่างหนึ่งเลยว่าจริงๆแล้วเมื่ออาร์เซนอลเนี่ยมีนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ลากาซาสนะครับพวกเขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับนัดนี้ลากาซาสอาจจะเบิกสกอร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าตลอดในเรื่องของการลงเล่นของเขา เขาได้แสดงให้เห็นสิ่งที่โอลิเวอร์ชีรูหรือว่าดานนี่เวลเบกไม่มีนะครับเมื่อมีจังหวะจากโคลนในการที่จะยิงก็คือเขาก็พร้อมที่จะยิงแล้วก็ทำสกอร์เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้าก็ตามแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับเมื่ออยู่ด้านหน้าแล้วก็เจ้าตัวไม่สามารถที่จะได้บอลเขาก็ลงลงที่จะไปล้วงลูกจากตรงกลางสนามด้วยนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการครองบอลแล้วก็การปะทะที่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากว่าทางด้านของอาร์เซนอลนะครับสามารถที่จะปั้นเกมให้กับทางด้านของอเล็กซานเดอร์ ลากาเซตได้โอกาสที่จะเป็นประตู ก็น่าจะเกิดได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับสุดท้ายครับผมข้อที่ห้าคงจะพูดถึงผู้ชายคนนี้ไม่ได้กันเลยนะครับที่ถือว่าเป็น ฮีโร่ของเกมสำหรับฝั่งของอาร์เซนอลกันเลยก็ว่าได้กับตลอด เก้าสิบ นาทีครับนั่นก็คือเซสโคลาซินักด้วยนะครับนี่คือคนที่ถือว่าเป็นฮีโร่อย่างแท้จริงเพราะว่าเขาเพิ่งจะย้ายมาแล้วก็ได้ลงเล่นก่อนหน้านี้กับการเรียกความฟิตไม่กี่นัดครับแล้วก็ช่วงของ pre-season อาจจะโชว์ฟอร์มได้อย่างดีแต่หลายคนก็ยังคงกลัวเหมือนกันเพราะว่าอาจจะโชว์ฟอร์มได้แค่เป็นเทพ YouTube หรือเปล่าทั้งคล้ายๆกันกับนิคลาสเบนเนอร์หรือว่าฟริมปงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าการก้าวลงมาเล่นในนาทีที่ สามสิบสอง แทนทางด้านของพาร์เมอร์ซักเกอร์เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีหลังจากที่กระโดดขึ้นไปโหม่งนะครับทำให้อาร์เซนอลตีเสมอทางด้านของเชลซีได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนที่จะมีการขยับตัวเองเนี่ยลงมาเล่นใน แผงกองหลังสามตัวในตำแหน่ง หลังซ้ายนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพกันด้วยครับบางจังหวะก็ขึ้นไปช่วยอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนเติมเกมรุกแล้วก็การปะทะของตัวเองความหนาของเจ้าตัวทำให้ตัวของอาร์เซนอลเองนะครับสามารถที่จะแย่งบอลแล้วก็ป้องกันแนวรับของคู่ต่อสู้ได้ในหลายๆครั้งกันด้วยนะครับสิ่งสำคัญของนักเตะคนนี้ก็คือว่าเขามีร่างกายที่ดีแล้วก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็เมื่อเขาฟิตขึ้นมาก็เชื่ออย่างยิ่งว่าเขาน่าจะตอบโจทย์กับการที่อาร์เซนอลจะมีนักเตะอีกคนหนึ่งมาเพิ่มเรื่องของความดุดันให้กับทีมนั่นเองกันด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับผมหลังจากที่จบเกม เอฟ เอ Cup แล้วก็ได้เรียนรู้ในหลายสิ่งหลายอย่าง ห้า เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันให้ฟังสำหรับวันนี้กันด้วยนะครับผมขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะครับกับ Super Club แปดแปดแปด เว็บที่เปิดมายาวนานกว่า สิบ ปีมั่นใจแล้วก็การันตีได้นะครับผมกับ Super Club แปดแปดแปด นั่นเองกันเลยด้วยนะครับผมพบกับเรื่องราวของ Arsenal ได้ทุกๆวันกันเลยกับ Arsenal Hot Issue เรื่องเด่นประเด็นปืนกับที่นี่ Arsenal Holic กับผมณัฐดลนะครับพรุ่งนี้เป็นจะเป็นเรื่องไหนนั้นฝากกดไลค์กดติดตามกันได้ที่ Arsenal Holic กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพบกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ